คลัง Fulfillment หนึ่งในความสำเร็จบนร้านค้าออนไลน์ คลัง Fulfillment บนโลกอีคอมเมิร์ซและความสำคัญของระบบ Fulfillment ที่มีต่อธุรกิจ ร้านค้าอีคอมเมิร์ซได้เข้ามาแทนที่ร้านค้าปลีกทั่วไปอย่างรวดเร็ว ทั้งยังส่งผลต่อระบบ Fulfillment และเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคให้หันมาจับจ่ายบนโลกออนไลน์กันมากขึ้น ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ อุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซขยายตัวขึ้น เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต จนข้ามไปถึงการซื้อของผ่านมาร์เก็ตเพลสต่างๆ ด้วยมูลค่าประมาณการจำนวน 120 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐตลาดภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเติบโตขยายใหญ่ และถือว่าเป็นตลาดหลักของโลกในด้านอีคอมเมิร์ซอีกด้วย กุญแจสำคัญในการทำให้ธุรกิจอีคอมเมิร์ซนั้นประสบความสำเร็จ ในโลกที่หมุนอย่างรวดเร็วธุรกิจออนไลน์นั้นจำเป็นต้องมีจัดการ Fulfillment ให้มีประสิทธิภาพเพื่อนำหน้าคู่แข่ง และเพื่อตอบสนองความคาดหวังในด้านการจัดส่งที่รวดเร็วให้กับลูกค้าด้วย ในขณะที่ตลาดของธุรกิจอีคอมเมิร์ซนั้นมีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่อง มันจึงมีความสำคัญและคุ้มค่าอย่างยิ่งที่จะทำความเข้าใจว่าอะไรคือตัวขับเคลื่อนให้ธุรกิจที่ทำผ่านเว็บไซต์นั้นประสบความสำเร็จ Fulfillment คือคลังสินค้าออนไลน์ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับธุรกิจอีคอมเมิร์ซบริการ Fulfillment คือทุกขั้นตอนหลังจากที่ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าจากร้านค้านั้นๆ เช่น การหยิบ การแพ็ค การส่งของออกจากคลังและการส่งสินค้าไปถึงมือลูกค้า ทั้งหมดนี้คือขั้นตอนของการทำ Fulfillment การทำ Fulfillment สำหรับอีคอมเมิร์ซมีรายละเอียดที่มากกว่านั้น เพราะมันเป็นการนำระบบเข้ามาประยุกต์ใช้จากหลายๆ ช่องทาง แพลตฟอร์มต่างๆ และนำมาจัดการออเดอร์ จนสินค้าถูกนำส่งไปยังหน้าบ้านของลูกค้าอย่างปลอดภัย คลัง Fulfillment สำหรับ B2B คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าการทำ Fulfillment ระหว่างส่งให้ผู้บริโภคโดยตรงและร้านค้าปลีก Fulfillment แบบ B2B และแบบ B2C แต่ละประเภทมีการขนส่งและนำเข้าส่งออกจากคลังที่ต่างกัน ฉะนั้น Fulfillment ของทั้งสองประเภทมีขั้นตอนและวิธีการที่แตกต่างกันด้วย B2B สินค้าจะถูกส่งไปยังบริษัทและร้านค้าโดยตรง แทนที่สินค้าจะถูกส่งไปยังมือผู้บริโภค B2B Fulfillment มีหน้าที่ช่วยให้ธุรกิจจัดเรียงสต็อกสินค้าสำหรับการนำมาขายสู่ลูกค้าทั่วไปผ่านช่องทางการขายหลากหลายช่องทาง ธุรกิจ B2B Fulfillment เน้นการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับลูกค้าที่ทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซและกับลูกค้าที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ B2B Fulfillment จะเป็นสินค้ากองใหญ่ ไม่เหมือน B2C ที่จะมีจำนวนสินค้าน้อยกว่า ยิ่งไปกว่านั้นแล้วการขนส่งโลจิสติกส์สำหรับ B2B ค่อนข้างมีความซับซ้อน เนื่องจากขนาดและจำนวนสินค้าที่มาก มักขนส่งด้วยรถบรรทุก ยกเว้นว่าออเดอร์นั้นมีขนาดสินค้าที่เล็กสามารถใส่กล่องได้ การทำ Fulfillment แบบ B2B ต้องทำตามกฎต่างๆ อย่างเข้มงวด เช่น กฎภาษีนำเข้า และกฎสำหรับสินค้าต้องห้าม เพราะสินค้าส่วนใหญ่มักมีน้ำหนักที่มาก และอาจมีส่วนประกอบของวัสดุตั้งต้นที่เป็นอันตราย ต้นทุนการส่งและความรวดเร็วสำหรับสินค้าแบบ B2B เป็นปัจจัยที่สำคัญในการพิจารณา เนื่องจากการส่งนั้นมีขนาดที่ใหญ่ กินพื้นที่ และมาเป็นจำนวนมาก การจัดการกับสินค้าที่มีขนาดใหญ่นี้จะมีต้นทุนการจัดส่งที่มากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ และต้องอาศัยความช่ำชองในการดูแลจัดการ และใช้อุปกรณ์เฉพาะทางอีกด้วย นอกจากต้นทุนการจัดส่งแล้ว เวลาการจัดส่งสำหรับ B2B ยังเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แต่การการันตีเวลาจัดส่งถือว่าเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับร้านค้าร้านย่อยและหลายธุรกิจที่พึ่งพาการจัดส่งแบบ B2B ขั้นตอนการทำ Fulfillment อาจทำในศูนย์กระจายสินค้าที่เดียวหรือผ่านหลายที่ 1. การนำสินค้าเข้าระบบคลัง ขั้นตอนแรกของ Fulfillment คือ การนำสินค้าเข้าระบบคลัง จัดสต็อกและประเมินเงื่อนไขการดูแลสินค้า ทั้งหมดนี้เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของจำนวนและคุณภาพของสินค้า สินค้าอาจถูกส่งมาจากคลังสินค้าของบริษัทเจ้าของแบรนด์ หรือจากบริษัทโลจิสติกส์ภายนอก การมีบาร์โค้ดหรือ SKU บนสินค้าก่อนที่จะนำสินค้าเข้าคลังช่วยให้การจัดเก็บเข้าระบบง่ายขึ้น และยังช่วยให้การค้นหาสินค้าง่ายขึ้นด้วย 2. การจัดเก็บสินค้าเข้าคลัง ทันทีที่สินค้าเดินทางมาถึงคลังสินค้า สินค้าเหล่านี้อาจถูกส่งออกไปทันที หรืออาจถูกเก็บไว้ในคลังทั้งในระยะสั้นหรือระยะยาว ดังนั้นการจัดเรียง แบ่งหมวดหมู่ และการติดตามการเคลื่อนไหวของสินค้าล้วนแล้วแต่มีความสำคัญ เพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าจะถูกส่งออกไปทันทีอย่างไม่ล่าช้าเมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้า ต้องเตรียมสินค้าให้พร้อมอยู่ตลอด 3. การรับออเดอร์คำสั่งซื้อ การหยิบสินค้าตามออเดอร์นำไปแพ็คให้เรียบร้อย และเมื่อสินค้าผ่านการตรวจสอบความเสียหาย สินค้าที่ได้รับการแพ็คจะถูกนำไปรวมกันเพื่อเตรียมจัดส่งออกไปจากคลัง การจัดการออเดอร์นี้มีขั้นตอนที่พิถีพิถัน และมีเอกสารข้อมูลของสินค้ามาเกี่ยวข้อง เช่น ใบกำกับหีบห่อ เอกสารข้อมูลขนาดน้ำหนักของสินค้า เพื่อแบ่งแยกการขนส่งตามความเร็วและค่าจัดส่ง 4. การส่งสินค้าออกจากคลัง เมื่อสินค้าพร้อมแล้ว สินค้าจะถูกส่งต่อไปยังบริษัทขนส่งเพื่อทำการจัดส่งต่อไปให้ลูกค้า บริษัทขนส่งจะเป็นผู้กำหนดวิธีการจัดส่งโดยพิจารณาจากน้ำหนัก ขนาดของสินค้าและข้อกำหนดเฉพาะของสินค้านั้นๆ 5. การจัดการการเปลี่ยนและคืนสินค้า การบริการลูกค้าเพื่อจัดการกับคำติชม การคืนสินค้าและการเปลี่ยนสินค้า อย่างไรก็ตาม ขั้นตอนนี้ต้องมีการตรวจคุณภาพสินค้าอย่างเข้มงวด เพราะการเปลี่ยนคืนสินค้าเป็นการนำสินค้ากลับไปยังคลังใหม่หากสินค้าไม่มีตำหนิหรือชำรุด ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพของสินค้า สินค้าอาจถูกนำเข้ากลับสต็อกหรือถูกส่งคืนไปยังผู้ผลิตเพื่อรับเงินคืนได้ ความสำเร็จของธุรกิจนั้นมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง ดังนั้นปัจจัยที่สำคัญคือความพร้อมเรื่องของการจัดส่งสินค้าให้ถึงลูกค้าอย่างรวดเร็วและถูกต้องและแม่นยำ รวมไปถึงการบริหารการจัดการในคลัง Fulfillment ที่ได้มาตรฐานเพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกสบายให้แก่ลูกค้า และสามารถตรวจสอบสินค้าได้ตลอดเวลาแถมยังช่วยลดต้นทุน การทำงานได้อีกอย่างมากในระยะยาวเลยทีเดียว สนใจบริการคลังสินค้า Fulfillment สามารถติดต่อสอบถามทาง CTT Fulfillment ได้เลยค่ะ